แต่ก่อนเธอเคยนอนหนุนแขนฉัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน กอดเอวฉันยังบอกว่าอุ่นหลาย สายฝนเทกระหน่ำลงจากฟ้าเธอยังมาช่วยกางร่มให้ เราสองจับมือกันเดินไปฝ่าสายลมฝนจนเนื้อตัวเปียกปอน เคยนอนข้างกัน ดูจันทร์นับดาวบนฟ้า เห็นดาวตกลงมา ก็อธิษฐานอ้อนวอนขอพร นอนหลับก่อนกัน ฉันยังบอกฝันดีก่อนนอน ห่มผ้าให้นุ่นหมอน ก็เป็นฉันคอยเป็นคนทำให้ แก้มแดงแดงใสๆ คิดถึงที่ไรเหมือนได้แรงใจ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ไม่คิดบ่นอดทนทำเพื่อสองเรา อนาคตข้างหน้าจะได้มีเหมือนอย่างกับเขา นั่งดูรูปเราใบเก่า จากในกระเป๋าแล้วใจคิดถึงเธอหลาย สายลมวอยวอย คนคอยจากจีเป็นไง คิดถึงคนจากมาไกล ดึงไหมคนงามบ้านเอง เล็งเอาไว้ไกลสงกรานต์จิกลับบ้านคอยนานอย่าด่วนเซ็ง ถึงเวลานั้นเอง สองคนคงได้เจอกัน อ้อมกอดของฉัน ทุกวันไม่เคยมีใคร ยังเก็บเอาไว้ ให้เธอก็เธอคนเดียวปะเปลี่ยวหัวใจสำไหน ก็ไม่คิดรักใครไม่ยุ่งเกี่ยว ยังอยากให้เธอคนเดียว นอนหนุนแขนแทนหมอนทุกคืน ยืนมองใครเขา ซ่อนท้ายไปไหนด้วยกัน ยิ่งคิดถึงเธอกับฉัน ตอนซ่อนท้ายไปเที่ยวงานยาโมทุกปี มีเราสองคน กราบบนบานอธิษฐานต่อยา ให้รักเราสมปรารถนา ไม่เคยลืมสัญญาที่ให้ไว้จากที จีเป็นยังไง จีนานแค่ไหนใจฉันก็มีแค่เธอ รู้ไว้ดาเด้อ เธอคือคนที่รักสุดหัวใจ ยกให้เธอเป็นคนสำคัญ ที่ไม่มีวันทำให้เสียใจ เคยรักเธอยังไง ทุกวันในใจฉันก็รักคือเดิม เติมออนไลน์โทรหา ถามไทยถึงคนทางบ้าน เพราะใจต้องการ อยากได้ยินเสียงของตัวเธอ ตอนนี้เป็นยังไง สบายดีไหมยังห่วงใยเสมอ ฉันคิดถึงแต่หน้าเธอ อย่าลืมกันเด้อคิดถึงฉันเด้ง ตอบกันมาสักคำ พอทำให้ชื่นหัวใจ ยังรักฉันเหมือนเดิมไหม เหมือนในใจฉันรักแต่เธอ คำว่าฉันรักแก ยังอยากได้ยินเสมอ ออกจากปากเธอ บอกมาว่าเราเป็นแฟนกัน เธอเรียกฉันว่าแฟน ฉันก็ยอมให้เธอนอนหนุนแขนทุกวัน หากเธอเป็นแฟนฉัน ฉันก็ขอหนุนตักเธอ อย่าลืมฉันคนนี้เด้อ ไม่นานดอกจะรีบกลับไป ฉันรักเธอยังไง ทุกวันในใจฉันก็รักคือเก่า